สวัสดีค่ะพวกชาเชนและค่ะเวลาเล่นเกมสกูลามิเตอร์ค่ะวันนี้เรามาทำซุ้มบ้านนั่นเองไปเริ่มกันเลย อย่างแรกน้องคนสนุกนะสุ่มบ้านนะสนุกมากเลยนะทุกคนสนุกที่สุด กี้หน่อยๆนะทุกคนที่สุด <laughs> ไปกันเลยนี่สุ่มบ้านนี้เลย มันไม่ใช่บ้านแล้วมันคือลุมบงลุมบง ไม่เป็นแบบ คือแท้ แต่น่ากลัวนะ น่ากลัวมาก ไม่กล้าเข้าไปคนเดียวเลยอ่ะน่ากลัว น่ากลัวมากเลยอ่ะ น่ากลัวน่ากลัวที่สุดเลยอ่ะ ท่านก็น่ากลัวไม่กล้าไปคนเดียวเลยเนี่ยนะ อันนี้มาปิดบานเกินไม่กล้าไปเหมือนกันเลยแล้วไหนเราจะกล้าไป วันนี้ไม่สดชื่นสบายใจ ไม่สดชื่น ดัก ซ่า หมดเลยอ่ะ วันนี้ก็ เราจะชอบ น้องคน ชอบ น้องคนตอนนั้นน่ะหมุนเตี้ยนเลย หมุนเตี้ยนเลย เตี้ยนเตี้ยนเตี้ยนคนไหนนะเป็นคนก็ ที่ คนจะไปดูนะ บ้านนี้ต้องเข้าไป เพราะตอนเมื่อจะมีคนอยู่ บ้านนี้ต้องเข้าไปตอนนี้นะ เรา เป็นคนกลัวอยู่ แต่เรา ชอบ ทำอะไรตรงที่กว้างๆหน่อย แต่เราไม่ชอบตรงโตโตเลยน่ากลัวเลย นี่เราจะอยู่แค่ตรงนี้นะ เพราะเราไม่กล้าออกไปไหนเพราะเราจะชอบตรงมืดมืด สวยๆ everything everything อะแบบ everything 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 อ่ะ เราชอบแบบ everything ติ้น ติ้น เราทำไปเสียนะเพราะคุณ เราห้ามไปเสีย เงาะ โกน โกน ปกติเราจะเป็นคนชอบเล่นชิงช้าอะไรแบบนี้ ว่าคงโทรมามันชอบเป็นคนนี้ สนยันแต่ สักกันตัว เธอไม่เห็นเธอแต่แบบบอย คนจนเร สีมันไป เธอไม่ จะคนต้องคอย เธอมาเธอมา เราก็เราเคยนะ เคยมาก็ไม่เคย ไหนเราไม่เคยมาหรอก อันไหนที่เรา ไม่เคยมาเราจะอยู่ อันไหนที่เราไม่เคยมาเราจะไม่อยู่ นี่น่าจะไม่เคยมานี่แหละ แต่ไม่รู้มันเข้าไปทางไหน อันนี้บ้านนี่คือตัวที่เราจะ บอกเลยว่าเราจะได้ยินเสียงอะไร ไม่เจอ รถเป็ด นี่ไงห้องคนไม่เจอ อะไรนะเราก็จะเจอรถเป็ดอะไรแบบนี้แหละ เนี่ย ไม่รู้ใครมาถ่ายรถเป็ดให้ มาแล้วค่ะเจ้าหนูเป็ด เนสตี้ ตอนนี้ไม่เจ็บหรอจ๊ะไม่เจ็บค่ะ ตอนนั้นเราจะไม่เจ็บแต่ว่า เจ็บอยู่นะตอนนี้ อาบีอามีอานีฮาไอเห็นงานนาติงแก้ว ทุกคนอาจจะรู้ว่าคนนี้ค่ะ อาจเขาจะไปอยู่ ที่นี่ก็ได้ ทุกคนเราอยากจะบอกว่าเขาอาจจะไปอยู่ที่ไหน พี่หนูให้ จม อียะพื้น ไปโด ไปไหนของเขา ยังไม่ทำอะไร ไปลมพัฒนานนะ ไม่ใช่ว่าเร็วนะ ไปโรงพักนานานะ ไม่ใช่ว่าเร็วนะ ไปโรงพักนานานะ ไม่ใช่เร็วนะ ค่ะอยากจะถามว่าตำรวจช่วยได้ไหมเพราะมีคนทำร้ายผมและจิตใจผมและก็นี่ผมนะครับ เขาต่อยแบบนี้เลยครับ เขาต่อยแบบนี้เลยครับ แบบนี้เลยอะครับ ช่วยโปรดทราบหน่อยได้ไหมครับตำรวจ นี่นะครับช่วยโปรดทราบผมหน่อยได้ไหมครับเขาจะมาทำร้ายผมครับแล้วผมก็ไม่รู้ว่าตอนนี้เพื่อนผมอยู่ไหนครับลมพัดก็อยู่นี่ที่มันไม่อยู่อะครับถ้าลมพัดอะอันอาจจะอยู่ได้นะครับ เพราะอินเดียมีลมพัดด้วยอะครับ ถ้าลมพัดไม่มี ก็จะไม่ต้นคุ้มคนไง เอา คุณตำรวจ บอกว่ามานานนะ ไปโรงพักนานนะ ไปโรงพักนานเนาะ นาน ไม่ใช่ว่าเร็ว ตอนนี้ระหว่างที่เขาอยู่ สงสัยเดินนานมั้ง นี่ไง ไปไหนกันหมดแล้วเนี่ย โรงพักไปโรงพักสิ จะไปไหน ฮะ ไม่ใช่ไปโรงพัก ครับ ปัทยาสี ไม่ใช่ไปโรงพัก หาอินเดีย อิสทาเวล ตอนนี้ตำรวจจะไม่หา หน้ากันแต่ต้องหา ตอนที่นี่ก่อน แล้วแต่ไม่มีใครก็จริงล่ะ นี่นะทุกคน คือบอยอยู่นี่ ตำรวจ นั่ง ตำรวจมา แม่เปิดเองซะด้วย ขอโทษค่ะ เย่รับอัธยาศัยเลยเย่เย่ กลับบ้านก่อน น่าจะจบคลิปแล้วนะคะใครชอบคลิปนี้นะคะลืมกด subscribe กดดิ่งไม่พลาดคลิปใหม่ของช่อง Namcha AI Channel ค่ะสำหรับวันนี้ไปก่อนนะทุกคนบ๊ายบาย บ๊ายบายนะทุกคนแล้วเจอกันบ๊ายบายบ๊ายบาย